วันนี้นะครับรถเร็วขบวนที่ 171 ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางสุไหงโกลก นะฮะมาไกลๆนะครับเปิดไฟมาไกลๆมองด้วยสายตานะครับน่าจะเป็น ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับ ตอนนี้กำลังจะผ่าน ชุมทาง หนองปลาดุกนะครับ เป็นชุมทาง สำหรับรถไฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายน้ำตก สายสุพรรณแล้วก็สายใต้นะครับมาแยกกันบริเวณ จุดนี้นะครับจุด ของชุมทางหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่ง นะครับ มาไกลๆแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับเปิดไฟมาแต่ไกลเลยนะครับ ทำขบวนโดยฮิตาชิ แน่ๆนะครับเพราะว่าไฟ หน้านี้เป็นเอกลักษณ์เลยของฮิตาชิ ตอนนี้ผ่านชุมทาง หนองปลาดุกมาแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าจอดที่สถานีรถไฟบ้านโป่ง นี่นะครับทำขบวนโดย ฮิตาชิ 4512นะครับ ตอนนี้นะครับมุ่งหน้า สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับอีกเพียง1 กิโลเมตรนะครับก็จะถึง สถานีรถไฟบ้านโป่งเพื่อเข้ารับส่ง ผู้โดยสารนะครับ